ไปดีเด้อพวพี่น้องมือนี้มากหอดตรงหน้าเนะาะมันหยุดเตียงหน้าอายเด้ออ่ามากินตาํตาตําบังเหมาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเห็ดตํตาบังเหมาเนาะบมานเฮาเอิ้นบังเหมาเด้อพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าทางทางอื่นมาสิเอิ้นจังได๋เนาะแต่หมา,านเฮาเอิ้นว่าบักเหมามาเบิ่งกันได้เนะาะเบิ่งวิธีการตาํบาบักเหมากินสมกินสมก่อนพี่น้องเพิ่นว่าจะกินหวาน bây giờ đấy xin cứ gần cái bây giờ ta, đây, ừ. ta, đây, ừ. ta Phết. Phết đi bỏ ta đi không thì đi bỏ ăn ta ตาลงไปกินสมถ่าก่อยปลาเนาะเป็นวันได้กินแหลกปลาซีหน่อยปลาซีของเขาจะพยายามต่อเนาะโอ้ยครับไปได้ฝากแหลกเนาะใหญ่ที่ตัวตีนใหญ่หูใหญ่นะครั โอ้ผักเกม่เอิพี่นองเง้กินตำสมตำบางเหมาเนาะะยเลยมาตบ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 ไกลก่อนมั้ยังเอาเบิ้งซีมเบิ้เงแต่ละคน มึงกันพี่น,น้อหนาวแห้งพี่น้องขึ้นมาแต่หวยเมื่อกี้นี่เป็นยังไงรถเพชรเพชรเพชรชมเก็บบอาบอสอ,อา้ามีไงพี่นอ่อ มันอยากจมสมเริ่มมานข้ามยังไงไปได้ไรไม่ได้กัดกันไครเดี๋ยวบอกอันนีไไ้พี่น้องเน้กิน <c oughs> ได้ไหมดเไรเก็บคอมันสม <c oughs> น Băng bóng bằng bóng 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 một bóng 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 nó bóng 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 องานเนขาานัขาี่ไฮก็อายเขาใหญ่มาแห้งเลยโไ่ไ้กินลนมเลยฝ่าล่างฝนพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ล่างง่ามเลยขาบนนะก็ล่างขอบง่ามคัก มองเก่ามองเดิมพีม่น้องชุดนัดพบไปยำไปบอกจะน,น้อยจอยัจนยงน,น้อย có cái <laughs> nhang tí có bỏ đơn ok nó bỏ bỏ đi tí chút nước ít ít có ít